ขอให้พี่บัณฑิตนะครับนำความรู้ที่ได้เรียนมาเอาไปประกอบอาชีพนะครับ
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆบัณฑิตนะครับ ก็ อยากให้นำความรู้ที่ได้จากการเรียนในมหาลัยนำไปใช้ในการทำงาน การดำเนินชีวิต
โชคดีนะคะ
ก็แสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานค่ะ
แสดงความยินดีกับพี่บัณฑิตที่จบใหม่ด้วยนะคะ คนที่มีงานทำแล้วก็แสดงความยินดีด้วยค่ะ ส่วนคนที่ยังไม่มีงานทำนะคะ ก็ขอให้สู้ๆต่อไปนะคะ
แสดงความยินดีกับพี่บัณฑิตนะครับของครุศาสตร์อุตสาหการนะครับรุ่นหน้า ก็ขอให้พี่ก็มีงานทำดีๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมรุ่นน้องนะครับ
ขอแสดงความยินดีกับพี่บัณฑิตมทร.ศรีวิชัยทุกคนด้วยนะครับ
ค่ะขอแสดงความยินดีกับพี่ๆบัณฑิตทุกคนนะคะ จบแล้วขอให้มีงานทำดีๆ มีอนาคตที่ดีค่ะ
ขอยินดีกับพี่บัณฑิตนะครับ ที่ฝ่าฟันอุปสรรคหรือบททดสอบของแต่ละหลักสูตรมาได้นะครับ ก็ขอยินดีกับทั้งหลักสูตร 4 ปีและ 5 ปีด้วยนะครับ ที่ประสบความสำเร็จครับ และขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไปครับ
Congratulations พี่บัณฑิตมทร.ศรีวิชัย
พวกเราตัวแทนจากคณะบริหารธุรกิจ ขอแสดงความยินดีกับพี่บัณฑิตทุกคนนะคะ
กว่าพี่ๆจะจบคงจะเหนื่อยน่าดู ยังไงก็ขอให้พี่ๆบัณฑิตทุกคน มีความสุขกับการทำงาน เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วอย่าลืมพวกเราชาวเทคโนนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับพี่บัณฑิตนะคะ ขอให้ทางข้างหน้ามีสิ่งดีๆรออยู่ มีการงานดีๆ คอยอุ้มชู มีชีวิตที่เลิศหรูเจริญก้าวหน้าตลอดไปค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับพี่บัณฑิตที่น่ารักคนนะคะ ขอให้ชีวิตของพี่พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ เปรียบดังเหมือนแสงตะวันคอยนำทางตลอดไปค่ะ
ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับพี่บัณฑิตนะคะ นี่พี่เขาเรียนจบแล้วนะคะ ขอให้พี่ได้งานทำที่ดีๆ มีคนนับหน้าถือตา มีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพนะคะ และขอให้พี่มีความสุขในการทำงานตลอดไป
ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆบัณฑิตทุกคนนะคะ ขอให้ทางเดินราบรื่น สดชื่นสดใสในหน้าที่การงานค่ะ
ฝากถึงพี่ๆบัณฑิตที่รับในปีนี้นะครับ ก็อยากจะฝากพี่ๆว่าถึงพี่จะจบไปแล้วก็อย่าลืมน้องๆครับเพราะว่ายังไงเราก็คือพี่น้องกันเราจะไม่ลืมกัน แล้วก็จะคอยช่วยเหลือกันตลอดครับ ขอให้พี่ๆโชคดีครับขอบคุณครับ
ก็ถึงรุ่นพี่ครับที่ว่าเรียนจบแล้วก็ให้มีความสุขออกมาก็ให้ประสบความสำเร็จในเรื่องการเรียนแล้วก็การงานในด้านต่อไปก็ให้อยู่ดีมีสุขครับผมครับ
ก็อยากจะก็ยินดีนะครับกับการประสบความสำเร็จของรุ่นพี่ที่ว่าได้จบในปีนี้ครับ
ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่ได้รับปริญญาในปีนี้ค่ะ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานค่ะ
ค่ะ ขอให้พี่ๆบัณฑิตทุกคนนะคะ ที่จบปีนี้นะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ พบแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองรักที่ตัวเองชอบค่ะ
ค่ะ ขอให้พี่โชคดีแล้วก็มีการงานทำที่ดีนะคะ
พวกผมจะไม่ลืมพวกพี่
ขอแสดงความยินดีกับพี่บัณฑิตทุกคนนะครับขอให้พี่บัณฑิตมีความสุขประสบความสำเร็จในชีวิตทุกคนครับขอบคุณครับ
พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ
ขอให้พี่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะขอบคุณค่ะ
ก็ขอฝากถึงบัณฑิตที่เพิ่งจบใหม่นะครับ สดๆร้อนๆกันเลย อยากให้ทุกท่านนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้เป็นกำลังของชาติต่อไป พัฒนาประเทศชาติเราให้มีความก้าวหน้าทัดเทียมนานาประเทศ
ขอแสดงความยินดีกับพี่บัณฑิตทุกคน Congratulation กับพี่บัณฑิตทุกคนครับ
ขอแสดงความยินดีกับพี่บัณฑิตที่จบใหม่ทุกคนนะคะ คนที่ทำงานอยู่แล้วก็ขอให้มีงานที่ทำดีๆ แบบนี้ตลอดไป ส่วนคนที่ยังไม่มีงานทำก็ขอให้เจองานที่ดีๆทำค่ะ
ขอให้พี่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะขอบคุณค่ะ
ยินดีกับพี่บัณฑิตทุกคน Congratulation ค่ะ
ขอให้พี่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ค่ะ
พี่คะมีงานทำเร็วๆนะคะ กลับมาเยี่ยมน้องบ้างนะ
ขอแสดงความยินดีกับพี่บัณฑิตที่จบใหม่ทุกคนนะคะ คนที่ทำงานอยู่แล้วก็ขอให้มีงานที่ทำดีๆ แบบนี้ตลอดไป ส่วนคนที่ยังไม่มีงานทำก็ขอให้เจองานที่ดีๆทำค่ะ
ยินดีกับพี่บัณฑิตทุกคน Congratulation ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับพี่บัณฑิตทุกท่านที่จบในปีการศึกษา 57 ขอให้พี่ทุกคนเป็นรุ่นพี่ของรุ่นน้องตลอดไป แล้วก็ขอให้รุ่นพี่ได้ทำงานที่ตรงสายกับที่ตัวเองเรียนไป แล้วก็ขอให้รุ่นพี่เจอเพื่อนร่วมงานที่เป็นมิตร แล้วก็อย่าลืมพี่น้องชาวโยธาเทคโน
หนูอยู่ตรงนี้พี่อย่าลืมกลับมาหาหนูนะคะ
ยินดีกับพี่บัณฑิตทุกคนด้วยนะคะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง มีงานดีๆทำจบแล้วก็อย่าลืมกลับมาหาน้องๆด้วยนะคะ น้องๆยังรออยู่
ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ จุ๊บ
ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆนะคะ ขอให้พี่มีความสุข มีงานทำที่ดี แล้วก็มีงานทำที่ตรงกับสายที่พี่เรียนจบนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆบัณฑิตทุกคนนะคะ ส่วนใครที่ไม่มีงานทำก็ขอให้มีงานทำกันทุกคนนะคะ ส่วนคนที่มีงานทำแล้ว ก็ขอให้พี่ๆประสบความสำเร็จทุกคนนะคะ
ก็ขอให้พี่ๆบัณฑิตทุกคนนะคะ ที่จบการศึกษาไปแล้ว มีงานทำดีๆ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาเยี่ยมน้องๆ ที่รั้วมทรของเราด้วยนะคะ
พวกเราตัวแทนจากคณะศิลปศาสตร์ ขอแสดงความยินดีกับพี่บัณฑิตใหม่ทุกท่าน ขอแสดงความยินดีกับพี่บัณฑิตใหม่ทุกท่านที่จบจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลศรีวิชัย ขอให้พี่ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต และขอให้พี่บัณฑิตใหม่ทุกท่าน เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติอย่างสมภาคภูมิ
และสุดท้ายนี้ ขอให้พี่บัณฑิตทุกท่านนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้ไปก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด และอย่าลืมพวกเรานะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แสดงความยินดีกับพี่ๆบัณฑิตทุกๆคนนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตได้งานทำดีๆ แล้วก็อย่าลืมน้องๆที่นี่นะคะ
Congratulations to all of you guys. I am Freshie and I'm look forward to see you success in the future. Get new job, new life, and I wish you make your dreams come true.
สวัสดีค่ะพี่บัณฑิตทุกคน หนูเป็นตัวแทนน้องศิลปศาสตร์นะคะ หนูก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ พี่ๆทุกคนคือแบบอย่างที่ดีของพวกหนูในการศึกษาต่อไปในภายภาคหน้า และหนูขอให้พวกพี่ๆประสบความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้พี่ๆมีความสุขกันมากๆนะคะ ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับก้าวที่สำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ความตั้งใจ ความภูมิใจของครอบครัวของพี่ๆบัณฑิตทุกคนครับ ขอให้พี่บัณฑิตจงมีแต่ความสุขในชีวิตการทำงานเงินเดือนเป็นหมื่นแสนครับผม Congratulations ครับ
Congratulations to the new graduates in these years. I wish everyone happy and successful in everything, such as in a good job, in love, and in your life and everything like you want to do. And for the last thing, don't forget us at Rajamangala University of Technology, Sriwijaya Songkhla. And thank you and good luck.
ขอแสดงความยินดีกับรุ่นพี่ที่จบไปแล้วนะคะ คุณเก่งมากเลยค่ะ ผ่านทั้งอุปสรรคหลาย ๆ อย่าง ทั้งกิจกรรมการเรียนเพื่อนๆ ขอให้ประสบความสำเร็จด้านการงานด้วยนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับพวกพี่ๆด้วยนะคะ ที่ได้ผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งการเรียนไปแล้ว ต่อไปนี้ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการทำงาน แล้วก็การใช้ชีวิตที่แตกต่างกัน ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านค่ะ
ขอให้พี่บัณฑิตที่รับปริญญาปีนี้
มีงานทำที่ดี มีงานที่มีเงินเดือนเยอะๆขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิต มีครอบครัวที่ดี ขอให้ชีวิตพี่เจริญก้าวหน้า มีความรุ่งเรืองในชีวิต
ก็ขอให้พี่บัณฑิตประสบผลสำเร็จนะครับผมมีการมีงานทำที่ดีนะครับขอบคุณครับ
พี่จบแล้วก็อย่าลืมพวกเรานะคะ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านเลยนะคะ
ก็ขอแสดงความยินดีแก่พี่บัณฑิตทุกๆคนนะคะ จบไปก็ขอให้มีการงานที่ดีก็ขอให้พี่ประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ
อะไรอะไร
R U T T
อะไรอะไร
R U T T
3 4
R I M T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  V ศรีวิชัยศรีวิชัย
วิบุมเอพีเอพร้อมพร้อมบุมเอพีเอพร้อมพร้อม3 4
S P S A F P S A B U S I N E S S Business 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 Education
ขอให้พี่บัณฑิตที่จบไปในปีนี้ ขอให้มีงานทำที่ดีทุกคนค่ะ แล้วก็หวังสิ่งใดก็ให้ได้ดั่งใจหวังทุกคนค่ะ มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ขอให้พี่ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องในทุกๆด้าน มีงานมีการทำที่ดีค่ะ
ก็ขอให้พี่ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ มีงานทำที่ดีค่ะ
มีวินัยใฝ่คุณธรรมชำนาญวิชาชีพ และเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงาน อัตลักษณ์ของคณะบริหารธุรกิจ
ขอให้พี่มีงานทำที่ดีๆนะคะ เงินเดือนสูงๆ เจ้านายรักค่ะ
ขอฝากถึงพี่ๆบัณฑิตนะคะ ที่ตอนนี้ก็สำเร็จการศึกษาไปแล้วนะคะก้าวหนึ่งนะคะ ก็อยากจะให้พี่ๆนะคะ ได้ทำงานที่พี่ๆรักหรือว่าอยากจะทำนะคะ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับงานที่จะทำนะคะ แล้วก็เจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ เจอเพื่อนร่วมงานที่ดี แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้นหลังจากจบค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่บัณฑิตที่จบในคณะบริหารธุรกิจด้วยนะคะ ขอให้พี่ประสบความสำเร็จในชีวิตในภายภาคหน้าด้วยค่ะ
ก็ฝากถึงพี่ๆนะคะ ที่พี่ๆได้ประสบความสำเร็จไปหนึ่งก้าวก็ต่อไปก็ขอให้ประสบความสำเร็จอีก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความคิดของพี่ที่พี่ได้เลือกงานแล้ว ได้เลือกงานที่ดีเหมาะสมกับพี่ และงานที่พี่รัก และประสบความสำเร็จในก้าวต่อๆไป เหมือนได้เป็นหัวหน้า หรือว่าได้พัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นไปค่ะ และเป็นตัวอย่างที่ดีของน้องๆค่ะ
ค่ะขอให้พี่บัณฑิตประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ แล้วก็มีอนาคตที่ดี แล้วก็ขอให้พี่บัณฑิตเป็นแบบอย่างที่ดีกับน้องๆตลอดไปค่ะ แล้วก็น้องจะนำแบบอย่างที่ดีที่พี่บัณฑิตได้นำมาให้น้องๆได้ใช้ในชีวิตประจำวัน
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่นะคะ นี่ก็เป็นขั้นหนึ่งของชีวิต และก็เป็นก้าวแรกของการประสบความสำเร็จในเรื่องการเรียน และต่อไปนี้ขอให้พี่ๆทุกคน ขอให้เจอแต่สิ่งที่ดีๆ ในการทำงานมีชีวิตที่ดีๆค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับรุ่นพี่บัณฑิตทุกคนนะคะ ขอให้รุ่นพี่ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ
ขอให้พี่บัณฑิตเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิต การงานหน้าที่ทุกอย่าง ขอให้มีชีวิตที่พร้อม ครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัว เรื่องต่างๆ ขอให้เจอแต่สิ่งที่ดีๆค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับพี่บัณฑิตที่จบปีการศึกษาปี 2557 ด้วยนะครับ ขอให้พี่บัณฑิตทุกคนมีหน้าที่การงานที่มั่นคง และขอให้ประสบความสำเร็จทุกที่สำหรับพี่ๆที่ยังไม่มีงานทำก็ผมก็ขอให้ มีงานทำเร็วๆครับ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตทุกอย่าง ครับผม
ก็ขอให้พี่บัณฑิตเอาประโยชน์จากการเรียนไปใช้ในชีวิตประจำวัน เอาไปใช้ในการงานที่จบมาจากมหาวิทยาลัยมทรศรีวิชัยสงขลาให้มีงานดีๆทำมีงานที่มั่นคงไม่ตกงานไม่อะไร
ขอแสดงความยินดีกับพี่บัณฑิตทุกๆคน ขอให้พี่บัณฑิตประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆบัณฑิตปีการศึกษา 2557 ทุกคน ขอให้พี่ๆมีหน้าที่การงานที่ดีเป็นดั่งที่พี่ๆทุกคนหวังไว้ และขอให้พี่ๆประสบความสำเร็จ ในทุกๆด้านในชีวิต จากใจรุ่นน้องมอบให้รุ่นพี่ค่ะ
ก็ขอให้พี่นะคะได้ทำงานแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ อย่างที่พี่ตั้งใจค่ะ
ค่ะก็ขอยินดีกับพี่บัณฑิตทุกคนนะคะ และขอให้พี่บัณฑิตทุกคนมีความเจริญก้าวหน้าในทางการงาน และประสบความสำเร็จในชีวิต
ก็ฝากถึงพี่บัณฑิตนะคะ ให้นำความรู้ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมาไปพัฒนาสังคมต่อไปให้สังคมดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ก็อยากให้พี่บัณฑิตนะคะ กลับมาเล่าประสบการณ์ ที่พี่ได้ไปฝึกงานไปทำงานมาเล่าสู่กันฟังให้น้องๆรุ่นหลังๆได้รับฟังกันค่ะ
ฝากถึงพี่บัณฑิตที่จบไปนะครับ ก็จบไปแล้วก็แวะมาหาน้องๆบ้างนะครับ แล้วก็อย่าลืมกันครับ ขอให้พี่ๆโชคดีทุกคนครับ
ในนามตัวแทนของคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีครับ ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆบัณฑิตทุกท่าน ในความวิริยะอุตสาหะ และความภาคเพียรจนสำเร็จการศึกษาทั้งหลักสูตร 4 ปีและ 5 ปี รวมถึงต้องชื่นชมพี่บัณฑิตที่ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย และวันนี้ครับคงจะเป็นอีกหนึ่งวันที่พี่ๆรอคอยอย่างภาคภูมิ หลังจากนี้พี่ๆก็คงจะต้องใช้ชีวิตในโลกกว้างต่อไป ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จทั้งในหน้าที่การงานและครอบครัว อย่าลืมพ่อแม่ครูอาจารย์ที่อยู่เบื้องหลังเรา และที่สำคัญครับ อย่าลืมชื่อนี้ ราชมงคลศรีวิชัย ด้วยไฟปัญญาเจิดจ้าส่องนำทาง ฝั่งฝันไม่เคยเลือนลางก้าวอย่างไม่เคยเงียบเหงา เพื่อนพ้องน้องพี่ผสานวิถีแห่งเรา ดังแสงเคียงเงาเราร่วมกันนำพา ร่วมเส้นทางร่วมวัยใฝ่ฝัน ร่วมสายใยผูกพัน ร่วมคืนวันฟันฝ่า ด้วยแรงหวังด้วยพลังศรัทธา ผ่านกาลเวลาผองเราร่วมคว้าธงชัย